1996 年、日本のサッカーファンに
ปี 96 เซกะ ค่ายเกมชื่อดัง
衝撃が走る。既存のサッカーゲームの常識を覆し、サッカークラブ経営をシミュレーションする
เปิดตัวเกมใหม่ในชื่อ プロサッカー
新たなサッカーゲームが
クラブを作ろう
セガから誕生した。
หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ
プロサッカーク ラブを 作ろう。
Let's Make a Soccer Team
ホームタウンに自分だけのクラブを築き、
ร่วมสร้างสโมสรฟุตบอลท้องถิ่น
育成、
การจัดการทีม
戦略、経営、
วางแผนพัฒนาสโมสร
頭脳を駆使して成り上がる
เพื่อก้าวขึ้นสู่สโมสรฟุตบอลระดับตำนาน
圧倒的なやり込み要素。30年にわたりシリーズを重ねるたび、新たな驚きと感動をもたらし、サッカーシミュレーションゲームの可能性を開拓し続けた。
กว่า 30 ปีที่แฟรนไชส์นี้โลดแล่นในโลกฟุตบอล simulation จนมาถึง
2025 年、
ปี
その伝説的な
2025 ตำนานเกมฟุตบอล simulation จะกลับมา
サッカーシミュレーションゲームの最新作がついに登場。
ตั้งแต่นักฟุตบอลระดับท้องถิ่นจนถึงตำนานนักเตะระดับโลก
ローカルから世界の頂点へ。プロサッカークラブを作ろう
SEGA
2025
Football Club Champions
Coming soon。事前登録受付中。
2025จาก teaser เปิดตัวนะครับของทาง Sega ที่นำมาลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะ ผมก็ได้รับข้อความมานะครับ ว่าจะมีการเปิด beta test นะ โดยให้แฟนคลับทางบ้านนะครับ ลงชื่อไป 15,000 ชื่อนะ ที่จะเป็นสิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะครับ เข้าร่วม Beta Test ซึ่งผมก็ได้โอกาสนั้นมาด้วยนะครับ ที่จะได้มาทดลองเล่นนะครับ เกม Football Manager นะ ถ้าเรียกให้เข้าใจกันง่ายๆ ในชื่อ SEGA Football Club Champions 2025 นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในตัวชื่อเกมเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงรูปแบบวิธีการเล่นนะ ผมว่าหน้าตา User Interface ต่างๆ ในเกมที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนในวันที่เกม launch จริงๆมา ตอนนี้ตัว Beta Test นี่ได้ปิดไปแล้วนะครับ ก็คือโหมดทดลองเล่นที่ให้ User 15,000 User นะครับ ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย เข้าไปทดลองเล่นเกมเนี่ย ตอนนี้ก็ปิดไปแล้ว ก็รอวันที่ Sega จะประกาศเปิดให้บริการจริงนะครับ ลักษณะรูปแบบเกมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นนะครับเจ้าเกม Football Manager แนวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเกมวางแผนนะ มันไม่ใช่เกมที่จะให้เรา บังคับตัวนักฟุตบอลนะแบบจะส่งสั้นส่งยาวจะเลี้ยงลากเดี่ยวหรือว่าจะยิงไกลอะไรแบบนี้นะครับคือจะเป็นการแบบวางแผนเราจะจัดตัวจัดทีมแล้วก็วางแผนนะเพื่อที่จะส่งนักฟุตบอลลงไปเล่น เป็นการเหมือนเป็นการคุมทีมเฉยๆนะครับเหมือนเราเป็นผู้จัดการทีมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ความต่างถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมของเซกานะในแฟรนไชส์นี้นะตั้งแต่สมัยที่มันยังชื่อเป็นLet's Make a Soccer Team หรือ sakatsuku นะถ้าเรียกกันสั้นๆนะครับ Pro Soccer Club Sukuro นะคนญี่ปุ่นจะรู้จักกันในชื่อว่า sakatsuku นะครับก็คือเรียกแบบสั้นๆเลย จะเป็นเกมสร้างทีมฟุตบอลจริงๆนะคือเราไม่ใช่แค่ จัดตัวนักฟุตบอลนะครับเพื่อลงมาแข่งนะครับแต่ เรายังสามารถพัฒนา สโมสรพัฒนาเมือง ที่เราอยู่หรือ hometown นะเช่น ในยุคแรกนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ทำทีมฟุตบอลในเจลีก นั่นแปลว่าตั้งแต่เริ่มเกมเลย เราก็จะได้เลือก hometown นะเช่นสมมุติบางคนอาจจะเลือกเป็นโอซาก้าเป็นฮอกไกโด เป็นเกียวโตหรือบางคนอยากจะอยู่ทางตอนใต้ๆไปอยู่โอกินาวาไปอยู่อะไรคือมีให้เลือกหมดเลยนะเป็นทีมท้องถิ่นสามารถตั้งชื่อสโมสรเองได้หรือจะคุมทีมแบบใช้ชื่อสโมสรจริงๆที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันก็ได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจคือ นักฟุตบอลในทีมจะใช้ชื่อเป็นนักฟุตบอลเจลีกจริงๆนะครับมีการใช้ เรียกว่าไงทำกราฟิกหน้าตาให้คล้าย กับนักฟุตบอลจริงเลยนะครับ ก็จะมีนักฟุตบอลแบบทีมชาติดาวรุ่งอะไรที่เก่งๆนะครับ รวมถึงอาจจะมีตัว rare ที่แบบว่าเป็นนักฟุตบอลที่แบบว่า create ขึ้นมาเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งนี่คือความสนุกของ เกม sakatsuku ที่หลายๆคนหลงรักนะครับ เกมได้พัฒนามาตั้งแต่ในรูปแบบของเกมคอนโซลนะครับแล้วก็เคยทำเป็นเวอร์ชั่น PC มาแล้วด้วยนะเกมนี้ และก็ในล่าสุดเนี่ย ไปลงใน mobile นะครับก็คือสามารถเล่นผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะ โดยรูปแบบเกมผมต้องบอกก่อนว่าเกมที่ เคยเล่นในอดีตนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่นมานะ sakatsuku นี่จะเป็นเกม สร้างทีมสโมสรนะครับขึ้นมาจากทีมท้องถิ่นจนกระทั่งขึ้นมาถึงระดับโลกเนี่ย ประเด็นคือเมื่อ เอามา port ลงใน mobile แล้วเนี่ยมันจะเป็นเกมเหมือนเป็นเกมกาชานะเกมเนี้ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า มันรูปแบบก็ เอาจริงๆคนที่เป็นแฟนคลับอย่างผมเนี่ยแอบผิดหวังเล็กน้อยนะเพราะว่าผมหวังที่จะได้เล่น Sakatsuku ในแบบที่เคยเล่นนะ ก็อาจจะมีการพัฒนาระบบที่ดีขึ้นแต่เนื่องจากว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะช่วงนี้ เขาก็จะใช้เป็นพวกเกมกาชาซะเยอะนะเพราะว่า เกมนี้น่าจะเป็นเกมโหลดฟรีนะครับก็คือเล่นได้ฟรีเลยเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะแต่ว่าเราก็จะต้องมาซื้อแพ็คนะครับโดยแพ็คที่ขายในเกมเนี้ยที่เห็นก็จะมีเป็น แพ็คนักเตะนะครับก็คืออยากจะได้นักเตะเนี่ยเราต้องใช้วิธีการซื้อนะครับซื้อการ์ดเอา แล้วก็มาเปิดดูว่าเราจะได้การ์ดนักเตะเป็นใครอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงการ์ดฝึกซ้อมด้วยการฝึกซ้อมเนี่ยนะจะมีการ์ด ซึ่งก็จะมีระดับมี rank ต่างกันเป็นพวก normal rare SR SSR อะไรแบบอย่างเงี้ยนะซึ่งก็จะช่วย boost ในการฝึกนักเตะเราให้เก่งยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้รวมถึงการพัฒนาของตัว manager หรือผู้จัดการทีมนะครับเพราะว่าเราจะต้อง มีการฝึก เช่นเทคนิคการใช้ รูปแบบ formation ต่างๆนะครับในการจัดสูตรของผู้เล่นในทีมอะไรประมาณนี้ก็จะมีการอัปเกรดนะครับ ตัวผู้จัดการทีมด้วย สิ่งที่หายไปนะ ผมต้องพูดว่า สิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี้ยมันจะ base บนตัว Beta Test ที่ผมได้ทดลองเล่น หลังจากที่ Sega ได้ปล่อยนะครับตัว Beta Test เนี่ยให้กับ User 15,000 คนที่ว่ามา โหมดพัฒนาอัปเกรดสโมสรเช่น <coughs> การพัฒนาคลับเฮาส์การสร้างสนามซ้อมการขยายสนามอะไรต่างๆพวกนี้ถูกตัดออกหมดเลยเพราะคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ ไม่เข้ากันกับระบบกาชานะครับเพราะว่า เกม Football Manager แบบนี้นะครับก็จะใช้กาชาในการเรียกว่าไงอะสร้างรายได้ให้กับทางเซกาด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องระบบการสร้างสโมสรน่าจะถูกตัดไปเพราะว่าผมไม่เห็นนะในตัว Beta Test นะครับแต่ว่าเวอร์ชั่นจริงนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกัน ส่วนระบบแบบพวกว่า นักเตะ ยังเป็นนักเตะจริงอยู่ซึ่งในเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดเพราะว่า จะเห็นว่า ผม เลือกที่จะคุมทีมฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรที่ลงไปเล่นใน J2 นะครับ แล้วก็ผมได้ลองนะครับ ให้แมวมองของทีมนะครับติดต่อ Scout โดย เลือกสกรีนเอาเฉพาะนักเตะไทยนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเลือกทีว่าอยากจะได้นักเตะไทยคนไหนมาร่วมทีมซึ่งที่ scout หามาได้ก็คือเจริญศักดิ์วงกรปรากฏว่าเจริญศักดิ์วงกรหรือเจ้าเท่เนี่ยยังอยู่ในเซเลโซโอซาก้าอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ย คือเจ้าเท่เนี่ยกลับมาเล่นให้ BG ปทุมแล้วนะครับแต่ว่าผมยังได้ เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรในสีเสื้อของเซเลโซโอซาก้าย้ายมาเล่นกับเจ้าเช็คนะครับสุประโชคใน J2 นะครับให้กับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่ง จากเกมที่ผมทดลองเล่นดูผมสามารถพาซัปโปโรเป็นแชมป์ J2 แล้วก็เลื่อนขึ้นมาสู่ J League 1 ได้นะครับ โดยใช้นักเตะประสานกัน ที่เป็นนักเตะไทยนะ รวมถึงตัวสุดท้ายที่ผมได้มาด้วยก็คือ สุพนัทเหมือนตาอีกคนหนึ่งนะครับเป็น3ประสานเลยนะครับนักเตะไทยร่วมกับกองหน้าก็คือเจมี่วาร์ดี้นะอดีตดาวซันโวของ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็แฟนตาซีดีนะเราอยากได้นักเตะคนไหนซึ่งมันเป็นนักเตะในโลกของความเป็นจริงแต่ว่าข้อที่น่าเสียดายก็คือ นักเตะบางคนนะครับอาจจะแบบไม่ได้ใช้ภาพจริงนะซึ่งก็จะเป็นภาพแบบภาพกราฟิกอะมันก็ทำให้แบบเราดูแล้วก็อาจจะอินน้อยลงหน่อยเพราะว่าเสน่ห์ของเกมเนี้ยก็คือเราจะได้เห็นหน้านักเตะจริงๆเลยนะครับ ผม draft นักเตะดังๆได้หลายตัวนะทีมชาติญี่ปุ่นอย่างนี้ผมก็มี draft ได้มาเหมือนกันนะครับรวมถึงเปิดกาชาอย่างใน Beta Test เนี่ยผมได้ตัว เมสซี่มาด้วยนะครับเมสซี่จริงๆอะนะได้ตัวเมสซี่มาซึ่งต้องบอกว่าลักษณะเกมกาชาที่เป็นการ์ดแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกับเกมอื่นๆในตลาดนะครับก็คือ บางทีเราได้ตัวเมสซี่มาตัวเมสซี่เนี่ยก็จะเป็นตัวเมสซี่ที่ในเวอร์ชั่นที่ยังไม่เก่งนะอาจจะเป็น rank E อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆอัปเกรดตัวละครเราซึ่งวิธีการอัปเกรดนักเตะเนี่ยจะใช้อัปเกรดโดยการเราต้องหาการ์ดใบนั้นมาเพิ่มนะครับเช่นสมมุติว่าเรามีเมสซี่แล้วเรามีเมสซี่ใบที่2เอาการ์ด2ใบมารวมกันอาจจะอัปเกรดจาก rank E ขึ้นมาเป็น rank F อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ดิต้อง F แล้วเป็น E สิถ้า E แล้วก็ขึ้นมาเป็น D ใช่ไหม ก็คือ rank ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นมาเป็นระดับ rank S นะครับ ก็ไล่ไต่ขึ้นมานะ E D C B A S อะไรอย่างเงี้ยนะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาการ์ดนักเตะที่เป็นคนเดียวกันเนี่ยหลายๆใบเอาไว้เพื่อที่จะมาอัปเกรด rank นะครับรวมถึงยังมีการ์ด training อีก การ์ด training เนี่ยก็ใช้การสุ่มเปิดเหมือนกันนะครับเราก็ต้องแบบเปิดซองอะไรเงี้ยพูดง่ายๆว่านี่เป็นเกม Soccer Manager แบบที่ ใช้การกาชาเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มีการ จัดทีมนะครับเพื่อลงแข่งมีทั้งแข่งในแบบ เป็นโหมดของลีกนะก็คือเราเล่นลีกเหมือนเล่นคนเดียวหรือว่าจะเป็นเหมือนลักษณะแบบเป็น All Star ก็คือเรานำนักเตะมารวมเป็นทีมเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ไปแข่งกับทีมอื่นๆเพราะว่าในยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์แล้วนะเราก็จะสามารถจัดนักเตะเนี่ยเอาไปเล่นกับ ผู้เล่นคนอื่นได้นะครับในผ่านทางอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะ ก็คิดว่าคงจะมีการจัด rank จัดอันดับกันว่าทีมไหนจะเก่งกว่ากันแล้วก็เราก็ต้องมาเร่งฝึกนักเตะแล้วก็หา พัฒนานะพัฒนาตัวนักเตะให้ได้ rank สูงๆนะครับเพื่อที่จะไปแข่งเพื่อความเป็นเลิศเพื่อความเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รูปแบบการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าชอบเกมแนว Soccer Manager แบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนตัวบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่ผมชอบเล่นมากเลยนะสำหรับ sakatsuku แต่ต้องบอกว่า ในเวอร์ชั่นที่เป็นกาชาเนี่ยไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่นะเพราะผมชอบเล่นเกมแนวที่แบบว่าเป็นการสร้าง ทีมฟุตบอลจริงๆนะครับจากทีมท้องถิ่นรากหญ้านะหานักเตะท้องถิ่นสร้าง ทีมเยาวชนขึ้นมาไต่มา U18 ก็แล้วก็ขึ้นมาเล่นคัดตัว draft ตัวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่อะไรแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แข่งให้เป็นแชมป์ในประเทศนะครับพอเป็นแชมป์ในประเทศไปแข่งแชมป์ระดับทวีปนะ จนกระทั่งเราฝีมือถึงนะครับทีมชาติมาทาบทามเราให้เราไปคุมทีมชาติเราสามารถเลือกตัวนักเตะญี่ปุ่นอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราเลือกเล่นในเจลีกนะก็หาตัวเอามาแล้วก็สร้างทีมญี่ปุ่นจนกระทั่งได้เป็นแชมป์โลกนะครับอันนี้ก็คือ sakatsuku ในเวอร์ชันปกติที่เราเคยเล่นที่ผ่านมานะพอมันเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชัน mobile เนี่ยก็จะ มีวิธีเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งที่เห็นเลยก็คือเป็นเวอร์ชันภาษาไทยครับ มีหลายครั้งนะที่นักเตะในทีมมีปัญหา เช่น เพื่อนในทีมไม่ถูกกันหรือ มีปัญหาเรื่องการแข่งการซ้อมอาการบาดเจ็บบางทีเนี่ย จะมี อีเวนต์นะให้เราซึ่งเป็นผู้จัดการทีมได้คุยกับตัวนักเตะ ต้องบอกว่าในเวอร์ชันสมัยก่อนเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะค่อนข้างยากมากก็คือกดกันมั่วๆบางครั้งนักเตะดีๆเราก็เสียไปเลยนะบางทีอยู่ดีๆนักเตะก็หายออกจากทีมไปเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้สาเหตุไม่รู้เหตุผลแต่ในเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าเพื่อนๆเล่นกันสบายแน่นอนเพราะว่าตัวเกมเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ ตรงเนี้ยคือจุดเด่นที่ดีกว่าในเวอร์ชั่นเก่าที่ผมเคยเล่นมานะ เอาไว้เกมนี้ถ้า เปิดนะครับ เปิดให้บริการวันไหนยังไง และเดี๋ยวมาลองคุยกันอีกทีแล้วกันว่า มีอัปเดตต่างจากตัว Beta Test นี้ยังไงนะครับ และเพื่อนๆ อยากจะเล่นกันไหม ฝากทิ้งคอมเมนต์เอาไว้หน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะ SEGA FOOTBALL CLUB Champions 2025 นะครับ ตัวนี้ ผมเล่นบน iOS นะ ตัวเกมใน Beta Test เนี่ย support ทั้ง iOS Android แล้วก็ PC ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยหรือไม่ แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ น่าจะเล่นได้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวอัปเดตกันต่อไปแล้วกันสำหรับเกมนี้ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด subscribe ช่อง ตาตั้มทีวีด้วยนะครับ รักน้อยน้อยไทยรักนานนาน